กาแฟครับ กาแฟ กาแฟเช้าๆอย่างนี้นะครับ ท่านตื่นเช้ามาการุณา ดื่มน้ำสะอาด บริสุทธิ์ น้ำบริสุทธิ์ก็หมายถึงน้ำที่ยังไม่เคยผ่านมือชายมาก่อน แห่ หมายถึงน้ำสะอาดนั่นแหละครับ แล้วก็จึงค่อยดื่มกาแฟนะครับ เว้นระยะสักสิบนาทีก็ยังดีนะครับ ดื่มน้ำเสร็จ แล้วก็มาดื่มกาแฟกัน ขอเตือนไว้ก่อนนะครับ การกินกาแฟอาจให้ทำตาอาจจะทำให้ตาบอดได้นะครับ กรุณาเอาช้อนออกด้วยนะครับ ไม่งั้นช้อนจะทิ่มตาท่าน ตาท่านจะบอดนะครับ <laughs> อาจจะไม่ขำเท่าไหร่นะครับ มุกมันเก่า <laughs> โอ้ย หอมกลิ่นกาแฟจริงเลย หอมมากๆ หอมเตะจมูก อื้อหือมันมีตีนไงมาเตะจมูกเนี่ย <laughs> เอ้ย อยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมเชื่อว่าท่านต้องดื่มกาแฟกันแน่นอน กาแฟบำรุงสุขภาพครับ ห่อนี้มีประมาณ ยี่สิบซอง บางห่อก็สิบซองนะครับ สิบซองเนี่ย ราคาก็ประมาณสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สามร้อยเก้าสิบบาท ถ้ายี่สิบซองเนี่ย ห้าร้อยเท่านั้นเองนะครับ แต่ผมไม่ได้มาขายกาแฟนะ ผมบอกราคาที่ผมซื้อมา ไม่ใช่ผมซื้อหรอก เขาซื้อ เขาซื้อวางไว้แล้วผมก็เลยเอามาชงกินนี่แหละ เพราะกินแล้วมันลดน้ำหนักลดความอ้วนไม่หงุดหงิดนะนะฮะ กาแฟ คนให้เข้ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีกาแฟแบบสีไหนก็แล้วแต่ ถ้าคนเข้ากันแล้วเนี่ย มันก็จะเข้ากัน สามัคคีกันนะครับ บางสีเนี่ย คนให้ตายมันก็ไม่เข้ากัน ความสามัคคีก็ไม่มีนะครับ มันก็จะลอยเป็นก้อนไข่ก้อนมันนะครับ อืมต้องคนให้เข้ากันนะครับ ช้อนกับถ้วยเนี่ยก็ต้องเข้ากันได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เอาช้อนใหญ่มา มายัดถ้วยกาแฟเล็กๆ มันยังไงมันก็ต้องแตกนะครับ ถ้วยกาแฟก็ต้องแตก ถ้าอยากให้ไม่แตกก็ต้องเอาพอดีพอดีที่มันเข้ากันได้นะครับ การแตกเนี่ยมันทำให้บาดหมางกัน บาดหมางหมายถึงว่าถ้วยกาแฟที่มันแตกมันบาดมือเราไง <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจอะไรมากนะครับ ใส่ใจในเรื่องสุขภาพของเราดีกว่า สุขภาพเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เราอยู่ยงคงกระพัน สุขภาพหาซื้อไม่ได้ต่อให้มีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านก็หาซื้อไม่ได้ นอกจากท่าน ผลิตขึ้นมาเองนะครับ ผลิตสุขภาพให้ดีขึ้นมา นี่นะครับ เขาตั้งฐานของเขาคือเป็นแก้ว นะครับ เขาตั้งฐานเขาฐานของกาแฟก็คือแก้วกาแฟนะครับ ฐานของกาแฟ ส่วนที่ลุกล้ำฐานนี่ก็คือช้อนกาแฟนะครับลุกล้ำแล้วก็คนคนคนเพื่อให้มันอยู่รวมกันให้ได้เพื่อให้มัน ละเอียด นะครับให้มันละเอียด ให้มันอยู่รวมกันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้นะครับ ไม่ฉะนั้นมันก็กินไม่อร่อยนะมันต้องกินให้อร่อย ถ้าเกิดไม่อร่อยขึ้นมาเนี่ยมันมีปัญหาแน่นอนนะครับมันก็จะเลื้อรังอยู่อย่างนี้ตลอดเพราะมันไม่เข้ากัน อย่าลืมมาช้อนออกนะครับเดี๋ยวทิ่มตาบอดเพราะกินกาแฟมากทำให้ตาบอด นะ อ่าโอเค ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตาม ถ้วยกาแฟ มหาชน <laughs>